สวัสดีครับ เอฟ ซี ที พี ทุกทุกท่านนะครับ งานสมโภชองค์ปู่ปริจิตร ปีนี้นะครับ นับว่ายิ่งใหญ่ไม่ต่างกันเลยเนาะกับปีก่อนๆนะครับ ครั้งนี้ปีนี้นะครับรู้สึกว่าคนจะเยอะมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ บรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่หลั่งไหลกันมาเยอะจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้ ลานองค์ปู่นี่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ สมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าสวยงาม สม ศักดิ์ศรีขององค์ปู่ปริจิตรจริงๆนะครับ สวนนี่เขียวขจีไปด้วย ต้นไม้ ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ต่างกับปีแรกๆเนาะปีแรกๆนั้นเพิ่งเริ่มทำ ดอกไม้ต่างๆในรอบองค์ปู่นี่ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับกำลังปลูกเนาะ ปีนี้รู้สึกว่าสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ นางรำก็ เยอะมากเลยนะครับจำนวนห้าร้อยเก้าสิบเก้าท่าน โอ้โห สวยสดงดงามหน้าลานองค์ปู่นะครับ มีมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลย ไม่ต่างกันจริงๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมาสามปีนะครับ ปีที่สามแล้วก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่า ปีแรกๆอาจจะมีบรรดายูทูบเบอร์มากๆเข้าไปถ่ายทำกัน แต่ก็ยังว่านะครับ กาลเวลามันก็นำพากันไปเนาะ พบกันแล้วก็ต้องจากกันเป็นธรรมดานะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้ยูทูบเบอร์อาจจะไม่เยอะ แต่ว่าสถานที่การจัดงานต่างๆนี้อลังการงานสร้างจริงๆเลยนะครับ บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ โอ้โห ผ่านสีต่างๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ปีนี้ต้องยอมรับจริงๆเลยนะครับ ว่าปีนี้ป้าแตนลุงพลนี่จัดได้ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีขององค์ปู่ปริจิตรนาคราชจริงๆเลยนะครับ บรรดา เอฟ ซี ต่างๆ ประชาชนในพื้นที่ต่างก็มาร่วม งานกันอย่างคับคั่งเลยนะครับ จำนวนประชาชน เอฟ ซี ต่างๆนี่ที่หลั่งไหลกันมาร่วมงานนี้ไม่ต่างอะไรกับปีแรกๆเลยนะครับ มากมายจริงๆเลย แม้แต่โรงทานก็ สมบูรณ์แบบนะครับ เรียกว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆเลย ความสมบูรณ์แบบของลานองค์ปู่นะต้นไม้นานาพันธุ์สีสัน ดูมุมสูงนะครับ มุมสูงของลานองค์ปู่ สวยมากๆเลยนะครับ ไม่ต่างอะไรเลยครับ สมศักดิ์ศรีจริงๆเลยนะครับ บรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่ เยอะมากๆเลยนะครับ ดูรถจอดเต็มเลยนะครับ งดงามจริงๆเลยนะครับ ความสมบูรณ์ความสวยงามขององค์ปู่นะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี กันเนาะที่คอมเมนต์กันเข้าไปนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าขอบารมีองค์ปู่ดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ที่ไปร่วมงานทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยสาธุสาธุนะครับ คอมเมนต์ที่สองบอกว่างานวันนี้สุดสวยงดงามอลังการทุกสิ่ง อย่างเหมาะสมเหมาะเจาะนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปสวยจริงๆเครื่องบูชาเครื่องบายสีงดงามมากๆลุงป้าคือแต่งตัวงดงามเหมาะสมกับงานตอนเช้าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่มีส่วนช่วย ทำให้งานนี้ออกมาได้สวยสง่างามมากๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าปลื้มใจแทนลุงป้าค่ะงานใหญ่คนเยอะโรงทานเพียบพร้อม เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกได้มาพบปะกันอิ่มบุญอิ่มใจทั่วแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่างานใหญ่อลังการมากทุกอย่างพร้อมหมด ลงตัวดีขอให้ลุงพลป้าแตนและ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย